พี่ครับ ทีนี้ก็หลับปั้นน้ำกระถมไหม นี่ผมเอาถมมาเอง ถ้าเดินปั้นผมก็กล้ากินอ่ะ ไอ้ปั้นมาแบบปั้นมาสดๆเลยนะผมอยากกินแบบสดๆเลยอ่ะได้ไหม ได้นะน้องนะโอ้โหใจถึงมากนะถ้าแกกล้าปั้นกูก็กล้ากินนะเอาเอาเอาปั้นเลยพี่ปั้นเลย
ใส่อะไรมั่งอ่ะ
ไม่ต้องใส่ไรปั้นอย่างเดียว
ปันเร็วนี่กินได้เม็ดเลยนะ
อ่าจัดเจ๊นะกูบอกให้ร้านนี้นะมึงไงนะปั้นน้ำต้มให้กูกินนะกูห้ามมาหน้าเลี้ยวร้านดีว่าปั้นน้ำต้มให้กูกินในคนนี้ไม่มีร้านไหนกล้าปั้นนะกูบอกให้เลยนะนี่ปั้นแล้ว อยู่เหมือนยี่เลยปั้นเหมือนได้วะ มันไม่เป็นฟองเลยวะเหี่ยวไหมนี่ ไม่รู้เลยแต่ว่าแกปั้นได้แล้วดังวื้อวื้อกูเว้นว่าปั้นนั่นแหละนะกาปั้นกูกากินนะน้องๆ ก็จืนกูบอกเลยทุยถึงแม้ว่าจะกากจะติด ลิ้นน้อยๆทุยนะแต่ก็สดชื่นนี่แหละคือลานน้ำปั้นที่กูตามมามาทั้งชีวิตในคนนี้ไม่มีใครกล้าปั้นให้กูกูบอกเลยนี่กูเจอแล้ววันนี้ไปน้องประสบความสำเร็จคลิปนี้ มันยังไม่จบนะน้องๆนะอย่าลืมนะถ้ามึงผ่านมาทางหน้าขายนะน้องๆนะ ลานชากระเชอนะปั้นน้ำทุกชนิดมึงมาเลยนะมาอุดหนุนไอ้นิ่งกันนะเมกาจือนิ่งเมกาสุดสวยนะอย่าลืมน้องๆนะมึงปั้นทางหน้าขายนะนะกูย้ำแล้วนะมึงต้องมาอุดหนุนนะเว้ยลาน ชากระเชอไปไอ้พวกซาเร็ว